หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม ด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษา จากการวิเคราะห์สภาพการดำเนินงาน พบว่าในปัจจุบันโรงเรียนยังไม่สามารถปฏิบัติงานให้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ได้ ดังนั้นเพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษา ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่สถานศึกษากำหนด สามารถนำนโยบายสู่การปฏิบัติที่ชัดเจน เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลนำไปสู่โรงเรียนคุณภาพ สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน สถานศึกษา ชุมชน และท้องถิ่น โรงเรียนคุรุสภา จึงได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรม ในรูปแบบการบริหารสถานศึกษา แบบมีส่วนร่วมโดยใช้รูปแบบ เค อาร์ เอส พี โมเดล โดยมีรายละเอียดกระบวนการออกแบบและพัฒนานวัตกรรมการบริหารและการจัดการสถานศึกษาตามหลักกระบวนการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังต่อไปนี้ ขั้นที่หนึ่ง วางแผน Management การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ สร้างความตระหนักโดยการจัดประชุมครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อให้มีวิสัยทัศน์ร่วมกัน ร่วมวิเคราะห์สภาพแวดล้อม แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานในด้านการบริหาร คณะทำงาน ดำเนินการจัดสรรงบประมาณ ทรัพยากร และการจัดการ ที่ใช้ในการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ขั้นที่สอง การดำเนินงาน Participate การทำงานแบบมีส่วนร่วม สร้างทีมโดยครูและบุคลากรเข้ามามีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ร่วมแก้ไขปัญหา จัดอบรมให้ความรู้ครูและบุคลากรในการใช้ข้อมูลสารสนเทศในการปฏิบัติงาน Results Based Management การบริหารงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ สร้างทัศนคติที่ดีในการรับมอบหมายงาน สร้างความชัดเจนในหน้าที่ ขอบเขต และอำนาจที่ได้รับมอบหมายตามระเบียบและกฎหมาย กำหนดเป้าหมายและความคาดหวังที่ต้องการอย่างชัดเจน Learning การเรียนรู้พื้นที่ การเรียนรู้บุคคล ส่งเสริมให้บุคลากรมีความรู้ มีความสามารถในการทำงาน การจัดการเรียนการสอน กำหนดแนวทางการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน Knowledge Organization องค์กรแห่งการเรียนรู้ กำหนดทิศทางของการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้บริหาร ครู ร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี ครู ใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในการปฏิบัติงาน และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน Sufficiency การน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติ เข้าใจ สร้างการรับรู้ให้ครูและบุคลากรทุกคน มีความรู้ความเข้าใจ ความหลากหลายในบริบทพื้นฐานของนักเรียน ผู้ปกครอง เข้าถึง ครูและบุคลากรทุกคนต้องเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา ของชุมชน ข้อมูลทางกายภาพ ข้อมูลบุคคล แหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญา เทคโนโลยี พัฒนางานในด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านงานบุคคล และด้านบริหารงานทั่วไป รวมถึงการนำนโยบาย และจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติ ขั้นที่ สาม การประเมิน Evaluate การประเมินผลงาน นิเทศ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบและประเมินคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ขั้นที่ สี่ การปรับปรุงพัฒนา Development การพัฒนา สรุปรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ และนำผลไปปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง Outstanding มีคุณภาพที่โดดเด่น สถานศึกษาได้รับการพัฒนาด้านการบริหาร และการจัดการให้มีคุณภาพ และเป็นแบบอย่าง การดำเนินงานนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้รูปแบบ เค อาร์ เอส พี Model ส่งผลให้สถานศึกษามีระบบการบริหารและการจัดการของสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ดำเนินงานถูกต้องเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล มีการกระจายอำนาจการบริหารงาน และการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกภาคส่วนได้รับการยกย่องระดับคุณภาพการศึกษา ให้มีคุณภาพ และได้มาตรฐานการศึกษา สามารถนำนโยบายสู่การปฏิบัติที่ชัดเจน และบรรลุตามวัตถุประสงค์ นำไปสู่โรงเรียนคุณภาพ สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน สถานศึกษา ชุมชน และท้องถิ่น